ในยุค 5G แบบนี้ที่เราต้องใช้ชีวิตร่วมกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หลายคนเริ่มกังวลใจเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารและพัชนาการต่างๆค่ะ จึงทาให้มีเทรนด์ลดน้ําหนักและการออกกาลังกายที่มาแรงมากมายเลยทีเดียวนะคะวันนี้มีวิธีการลดน้ําหนักด้วยอาหารที่เป็นกระแสด่งดังไปทั่วโลกอยู่ในขนาดนี้นั่นเองค่ะนั่นก็คือ Plant Based Diet ค่ะซึ่งคนรักสุขภาพในประเทศไทยเริ่มเปิดใจหันมาทําความรู้จักกับ Plant Based Diet กันแล้วนะคะเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วรับชมไปพร้อมๆกันกับออยยาวๆเลยค่ะ ีคุปตาวทินกับรายการสุขภาพดีชีวิตดีเทลมีอัพกันอีกแล้วนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเทรนด์การลดน้ำหนักแบบ n พนเบส d ดเอทค่ะ <c oughs> ซึ่งเป็นการทานอาหารรูปแบบใหม่ที่จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกายและช่วยลดน้ำหนักไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ n พนเบส d ดเอทเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่รักสุขภาพนะคะคือการทานอาหารที่เน้นพืชเป็นหลักค่ะโดยพืชที่ทานต้องไม่ผ่านการสกัดไม่ผ่านการขัดสี หรือแปลรูปใดๆค่ะเช่นธัญพืชไม่นนขัดสีถั่วชนิดต่างๆผักผลไม้ตามฤดูกาลค่ะส่วนเนื้อสัตว์ทานได้นะคะแต่ลดปริมาณเนื้อสัตว์ลงค่ะกับอาหารแปรรูปทานให้น้อยลงค่ะหรือทานให้เหมาะกับความต้องการของร่างกายหรือจะเลือกทานปลาแทานก็ได้เช่นกันค่ะการทานแบบ plant based diet นะคะไม่เน้นเฉพาะเจาะจงแค่อาหารกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ าจะใช้หลักการผสมผสานอาหารที่หลากหลายให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายและคุณประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานั่นเองค่ะเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าอาหารจําพวกผักผลไม้ธัญพืชเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพดังนั้นการทาน plant based diet จึงส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างแน่นอนค่ะเช่นช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดค่ะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เนื่องจากผักและผลไม้ที่ไม่หวานจัดและธัญ,ญพืชมีปริมาณน้ำตาลต่ำนะคะมีใยอาหารสูงค่ะเป็นการเน้นอาหารนะคะที่เป็นแหล่งของสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนค่ะเมื่อเข้าสู่ร่างกายจะย่อยช้าดูดซึมช้าทำให้อิ่มได้นานขึ้นช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเส้นเลือดและการทานอาหารแบบแพนเบสไดเอทเนี่ยนะคะเหมาะกับผู้ป่วยโรคเบ,บาหวานอีกด้วยค่ะ ส่วนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะและเอนไซม์ที่ได้จากผักและผลไม้ทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้ดีค่ะร่างกายทำงานได้ดีขึ้น <Wow. S 1> ส่วนธัญพืชมีใย,ยอาหารสูงช่วยอิ่มท้องนานค่ะ mm. ไม่หิวจุ๊บจิบชะลอการเสื่อมของร่างกายโดยเฉพาะวิตามินซีที่ช่วยให้ผิวพรรณของเราดูสดใสเปล่งปลั่งไร้สิวอีกด้วยนะคะ yeah. ย้งการเกิดมะเร็งบางชนิดค่ะรวมถึงช่วยบำรุงประสาทและสมองอีกด้วยค่ะและสุดท้ายนะคะช่วยให้เราน้ำหนักลดลงค่ะไม่เป็นโรคอ,อ้วนซึ่งเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ไม่ต้องอดอาหารให้หงุดหงิดใจเลยนะคะ <love> แล้วแพนเสดสตา d เอทมีอะไรให้เราทานบ้างล่ะเ,<อ>เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเมืองไทยเราเป็นอู่ข้าวอูน่น้ำอุดมสมบูรณ์มาก ไมค่ะถ้าเป็นพืชผักผลไม้จึงไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะหันมาทานแบบแคนเบสไดเอทกันค่ะเริ่มจากผลไม้เลยค่ะทานได้ทุกชนิดเลือกได้ตามฤดูกาลของผลไม้แต่ละชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งชมพู่มะละกอกลวยซ้มแค่เลียงๆผลไม้ที่มีรสหวานจัดแค่นั้นเองค่ะเพราะน้ำตาลสูงเกินไปค่ะส่วนประเภทผักก็มีมาก มาอีกเช่นเดียวกันนะคะผักพื้นบ้านหรือว่าผักริมรั้วก็รวมๆอยู่ในนี้ด้วยค่ะเน้นทานผักใบเขียวนะคะเช่นตำลึงคะนา้าปวยเลง้งหรือว่าผักบุ้งค่ะธัญพืชควรทานที่ไม่ผ่านกระบวนการขัดสีนะคะอย่างเช่นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือลูกเดื่อยและข้าวโพดค่ะส่วนพืชที่มีหัวก็รับประทานได้เช่นเดียวกันนะคะทั้งมันเทศมันฝรั่งเผือกบ,บีทรูทและหัวผักกาดค่ะ ประเภทถั่วก็มีถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำหรืองาค่ะจัดไปเลยค่ะทานได้หมดเลยค่ะฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าการทานแคลนเบสเนี่ยคือการกินผักผลไม้สดๆหรือทานในพืชเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะยังมีเมนูในชีวิตประจำวันอีกหลายอย่างค่ะที่เข้าข่ายแคลนเบสดไดเอทได้เช่นกันค่ะถ้าเป็นเมนูฝั่งยุโรปหน่อยนะคะก็จะเป็นพวกสลัดผักค,ค่ะสปากเกตตีซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ซุปมะเขือเทศหรือจะเป็นโยเกิร์ตค่ะถ้าเป็นเมนูแบบไทยๆบ้านเราก็ทานได้เช่นเดียวกันนะคะนี่เลยค่ะเมนูโปรดของอ้อยค่ะส้มตำค่ะส้มตำก็ทานได้นะคะหรือจะเป็นซุกี้แกงเลียงแกงอ่อมซุปมะเขือผัดมะเขือยาวยำม,มะเขือยาวผัดผักรวมน้ำพริกผักสดผักต้มก็ได้ด้วยนะคะ <Wow. S 1> ถ้าคุณหันมาทานอาหารแบบ plant based diet แล้วนะคะแต่ก็ยังมีอาหารบางประเภทที่ควรหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็น ขนมหวานค่ะเค้กบิสกิตเครื่องปรุงต่างๆเช่นน้ำตาลหรือเกลือค่ะเพราะจะทำให้เกิดการสะสมโซเดียมในร่างกายนะคะจากการสำรวจพบว่า อาหารแบบ plant-based diet นั้นกำลังได้รับความนิยมและสนใจจากผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆค่ะด้วยเหตุผลที่ว่า1เพราะผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะและ2กระแสแฟกซิเทเรียนะคะหรือการกินบางสวิรั์แบบยืดหยุ่นเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ3กระแสร,รักสิ่งแวดล้อมและสัตว์เพิ่มสูงขึ้นค่ะทำให้คนเรางดบริโภคเนื้อสัตว์มากขึ้นค่ะและ4ค่ะ ปัญหาเรื่อง food security ความมั่นคงทางอาหารค่ะทำให้ plant-based food นะคะยังมีความจำเป็นเพราะผู้คนตระหนักถึงการใช้ประโยชน์จากอาหารในการบริโภคโดยมีปริมาณอาหารที่เพียงพอเท่าที่จำเป็นค่ะพอเหมาะและมีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะและ5ค่ะเทคโนโลยีด้านอาหารก้าวหน้าอย่างรวดเร็วทำให้ผู้บริโภคมีตัวเลือกที่หลากหลายเช่นมีการผลิตเนื้อสัตว์เทียมแทนเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงนั่นเองค่ะ หกค่ะและในช่วงนี้นะคะเกิดวิกฤตโควิด -19 นี่แหละค่ะทำให้หลายคนกังวลเกี่ยวกับการกินเนื้อสัตว์ค่ะทำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาทานแบบ plant-based food มากขึ้นค่ะการทานอาหารแบบ plant-based d i นี่ถือเป็นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารพวกผักผลไม้และธัญพืชให้มากขึ้นนะคะเป็นรูปแบบการรับประทานอาหารที่จะสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเราได้อีกหึงวิธีค่ะ ที่สำคัญนะคะได้คุนสวยๆสเลนเดอร์ด้วยนะคะ <Wow. S 1> ทำให้เรามั่นใจในบุคลิกอีกด้วยค่ะและอย่าลืมดูแลสุขภาพออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอรักษาสุขภาพจิตไม่ให้เครียดเกินไปนะคะ <Wow. S 1> เพียงเท่านี้สุขภาพเราก็จะดียิ่งๆ่งขึ้นไปห่างไกลจากโรคภัยต่างๆค่ะสุขภาพดีชีวิตดีเ e l p m <me> ม up อยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีนะคะ